ปกติมินเห็นแบบตามทุ่งนาชาวบ้านทั่วไปค่ะ
ครับ
ไม่ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ทำไมถึงไม่ใหญ่หรือว่าเป็นพัฒนาอันพวกพวกนักควายเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
ควายเล็ก
อันนี้จะเป็นควายยักษ์
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
อันนี้พี่เบิร์ตสอ
มีสุวรรณครับ
มีสวน
ส.มีสุวรรณสวัสดีครับพี่เบิร์ต
ครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ที่นี่มีอะไรบ้างครับพี่เบิร์ต
ก็หลักๆเลยจะเป็นไก่ชนนะครับที่คนรู้จักกันดี
ทำไมผมเข้ามาผมมีเห็นควายก่อนเลยเนี่ย
ใช่ครับเลี้ยงอนุรักษ์ครับ
เลี้ยงอนุรักษ์
เลี้ยงอนุรักษ์เลี้ยงเลี้ยงชอบด้วยความชอบมันจะเป็นควายงามนะครับจะไม่ใช่ควายเนื้อควายงามก็คือควายยักษ์ควายสวยงาม
เลี้ยงเล่น ไม่ อ๋อ เลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับ
เลี้ยงเป็นเพื่อน
สิ่งที่ผมสังเกตแตกต่างจากควายที่อื่นคือที่นี่ทำไมสวยและตัวใหญ่
คือมันเป็นควายเหล่าควายเหล่าอุทัยธานีครับ
ควายเหล่า
ควายเหล่า
ควายเหล่าครับ
ควายเหล่าคืออะไรคะพี่เบิร์ต
คือควายอุทัยธานีเนี่ยมีความสวยงามโดดเด่นเรื่องโครงสร้าง
ทำไมควายอุทัยถึงใหญ่พี่
สมัยก่อนก็จะเป็นมีแม่ควายอุทัยไปผูกไว้ตามตีนเขาห้วยขาแข้งอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ควายป่าลงมาผสม
ครับ ก็เหมือนเป็นสายเลือดที่สืบต่อกันมาว่าโครงสร้างเขาจะใหญ่ตัวจะใหญ่ติดพ่ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับควายตัวผู้กับตัวเมียตัวไหนใหญ่กว่ากัน
ใช่ ใช่ครับ ก็ตัวผู้ใหญ่กว่าครับ
อ่า
ตัวผู้ใหญ่กว่า
ใช่ครับ
นี่ขนาดตัวเมียนะเนี่ย
นี่ตัวเมียครับ
ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> ตัวใหญ่มาก
แล้วเวลาออกลูกมาอย่างเงี้ยพี่เบิร์ตขายหรือว่าเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ
เลี้ยงต่อพัฒนาต่อครับอันนี้จะเป็นตัวเมียตัวเมียเราจะไม่ขายเลยเราต้องเก็บไว้เขาเรียกไงพัฒนาสายพันธุ์ต่อครับ
อืม อืมอย่างนี้ก็คือเราปล่อยให้ กินทั้งวันเลยไหมคะ
เดี๋ยวเช้ามาเราก็ปล่อยกินหญ้ากลางทุ่งนา
เดินเล่น
อ่า
แล้วก็ไปนอนน้ำแล้วก็เข้ามากินฟางผมก็จะมีหญ้าสดเป็นเนเปียสับนะครับ
ควายไม่มีฟันบนใช่ไหมครับ
<laughs> ลองนิ้วแหย่ดู
<laughs> พี่นนท์ลองดูเลย
ผมเห็น เห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีอ่ะหรือฟันเขายังไม่ขึ้นพี่
ไม่มีจริงๆเหรอ
ที่ไหนครับ
ที่ฟันบนนะครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่ไม่เห็น
ไม่มีธรรมชาติ
ไม่มีครับ
เอาจริงๆอ่ะพี่นนท์อยากทำมานานแล้วนะครับคลิปควายแต่ไม่รู้ว่าจะหาบังเอิญที่แบบจะไปถ่ายได้ที่ไหน
อ่ะ
อันนี้เหมือนฝันเลย
เหมือนฝันเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจูงควายตัวหนึ่งออกมาให้ดู
เหมือนฝัน ส่วนมากเขานิยมเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียครับ
เลี้ยงตัวเมียครับ
เอ้าทำไมอ่ะทั้งตัวผู้มันใหญ่
ตัวเมียขยายพันธุ์ได้
หูใหญ่มากนี่น้ำหนักประมาณกี่ตันพี่
น่าจะตันกว่าครับ
ตันกว่าและควายประกวดตัวผู้หรือตัวเมีย
อ่าทั้งตัวผู้และตัวเมียครับ
มีติดพัดลมด้วยคือให้เขาแบบเหมือนเย็นสบายหรือเขาขี้ร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เย็นสบายใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ควายเนี่ยถีบเหมือนม้าไหม
ไม่ครับ วัวดีดม้าดีดแต่ควายไม่ดีด
ควายไม่ดิดควายขวิด
ควายก็ถ้าไม่ใช่ควายแล้วก็มีมีบ้าง
อ๋อมีบ้าง
แต่ผมตอนนี้ท้องท้องลูกตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้ว
ตัวที่สามครับ
ควายท้องกี่เดือนพี่
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
อ๋อ
ใช่
ผมว่าพี่เบิร์ดเลี้ยงกระทิงเลย
<laughs> ใช่เหมือนกระทิงมากพี่นนท์
โอ้
โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากค่ะ
ยืนตรงๆเลยยืนตรงๆเลย
โห ใหญ่มาก
อ่ายืนตรงๆ
ผมไม่เคยเห็นควายใหญ่ขนาดนี้มาก่อน คือบางครั้งเห็นตามทีวีที่เขาประกวดกันก็ไม่คิดว่าขนาดนี้นะฮะ
โอ้
มีลูกมัน
โหใหญ่มาก
ลูกมันอายุห้าเดือนกว่า
แทบจะจับได้ใช่ไหมฮะ
จับได้ครับเชื่องครับ
สัมผัสได้
ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
สี่เดือน
โอ
อุ้ย
ได้ปานท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย้หก
เดี๋ยวเราอ้อมไปตรงหน้ากล้อง
ปานเงินนะ ปานเงิน
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงบ้างโดนดีดเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะพี่นนท์
โอ้โห
หางหางหาง
ดังเพลี้ยลูกเขานะครับเมื่อกี้นี้
<laughs>
ใหญ่มาก ตอนแรก
เชื่องครับ
ตัวใหญ่
ผมคิดว่าควาย
ที่เนี้ยที่เนี้ยตัวใหญ่
ผมคิดว่าควาย หนังเขาแข็งนะครับ คิดว่าตัวแข็งพี่เบิร์ต
ครับนิ่มครับ
นิ่ม
สัมผัสได้
ขออนุญาตค่ะ
นิ่มมาก เฮ้ยนิ่มมาก
เดี๋ยวมีขออนุญาตสัมผัสด้วยนะคะ
น่าเชื่อ
ครับ
อ๋อ
เชื่องครับเขาเชื่อง
เชื่อง
อืมอืมอืม
หูขาดูดิ
เอ๊ะเหมือนเขาจะแบบคอยสั่นๆตลอดนี่คือ
เหมือนแมลงวะฮะที่เขาจิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างเงี้ย
ไม่ครับ
เอออย่าง
ไล่แมลงครับ
แล้วเนี่ยเนี่ยอะไรมันเหมือนแบบว่า
อืม
เราแมลงนะเราแมลงนะ ถ้าสมมุติว่า ผมอยากเลี้ยงเนี่ยต้องยังไงบ้างอะเลี้ยงเล่นอะแบบไม่ได้เลี้ยงกินเลี้ยงแบบอยู่ตามทุ่งอย่างเนี้ย
ก็อันดับแรกเลยเราก็มีคอกคอกก็ประมาณนี้ครับและอย่างควายเลี้ยงง่ายอายุยืนทนไม่เจ็บไม่ป่วยกับใครหรอก
เอ้าเหรอ
คือควาย
อายุไขประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ่ายี่สิบห้าถึงสี่สิบปีครับ
โอ
ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ
้
ตัวนี้อายุเจ็ดปีแปดปี
ปี เจ็ดปีเขายังใหญ่ได้อีกไหมพี่
ก็น่าจะใหญ่สุดประมาณนี้แหละครับ
อ๋อนี่ใหญ่แล้วโตเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
นี่ถ้าเทียบกับคนนะครับดู
ดูลูกเขาอายุห้าเดือนกว่า
โอ้โห
โอ้นี่ห้าเดือน
ห้าเดือนกว่าครับ
อืม
พี่เบิร์ตราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวไหนครับ
ถ้าอย่างเงี้ย
โหอย่างนี้ไม่ต่ำมาห้าล้านหรอครับโอ้ครับ
ห้า ห้าล้าน
แต่ห้าล้านผมก็ยังไม่ขายนะ
ก็ยังไม่ขาย
เพราะว่าเราเราอยากเก็บมันไว้มากกว่า
อืม
เราไม่อยากขายเอาไปเก็บเลย
โอ้เพราะเราจะทำลูกได้อีกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
และลูกตัวเท่าไหร่
ลูกถ้าเป็นตัวเมียก็พวกนี้หลักล้านหมดครับ
อื
ลูกหลักล้าน
ใช่ครับ
ม
ถ้าอย่างตัวผู้ก็อยู่ประมาณห้าหกแสน
เอ้า
ตัวผู้จะถูกกว่า
อ
เออกลายเป็นตัวผู้ถูกกว่านะครับ
ืม
ครับตัวนี้ก็ถ้าณตอนนี้ก็ น่าจะเป็นล้านอยู่นะ
โอ้โหหกเดือนลูกเป็นล้าน
เพราะว่าอนาคต ตัวนี้มันจะเป็นควายที่ใหญ่มาก
ควายที่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
อุ้ย
โอ้ยลื่นฝนตก
มินแอบสังเกตว่ามีไก่อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือเราเลี้ยงรวมกันได้นะคะไม่
เลี้ยงรวมกันได้คือไก่เนี่ยจะคอยไล่จิกตะขาบ
อ๋
อะ
ไล่จิกแมลงที่เป็นสัตว์ร้ายเข้ามาเหมือน
อ
อืม
งูเข้ามาไก่ก็จะจิก
อืม
แมลง ตะขาบเข้ามา ก็จะจิก
อ๋อมันก็เหมือนพึ่งพากันคอยดูแลกัน
พึ่งพากันใช่
การประกวดนี่เขาวัดจากอะไรพี่ทรง
สวยมาก วัดความ smooth ความสวยงามหน้าตาวงเขาสูงใหญ่ยาวกล้ามเนื้อเยอะท้ายเต็ม
ท้ายเต็ม
กระดูกดีฐานเล็บสวย
อืม
โอ้โห
เต้านมดี
เอาดูยันเต้านม
ดูยันเต้านมครับ
อืมอืม
เวลาขี่ควายพี่เบิร์ดทำไมต้องขี่ด้านหลังๆอะเห็นเขาขี่กันอะ
จากหลังควายเถิบไปท้ายครับมันจะไม่หล่น
อ๋อ
อ๋อ
เพราะถ้าเราขี่ข้างหน้าเนี่ยเวลามันเดินเนี่ยมันจะยวบยาบ
อ๋อมันจะร่วง
อืม
มันร่วงครับ ไม่เป็น
ไม่เป็นทำไมต้องเช็คอะครับว่าเป็นสัตว์หรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าเราผสมไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเราผสมไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาเป็นสัตว์แสดงว่าไม่ท้อง
อ่า
อ๋ออันนี้ผสมแล้ว
ผสมไปแล้วครับ
อ๋อต้องมีตรวจครรภ์ตรวจตรวจยังไงพี่ตรวจ
ต้องตรวจครับ
อืม
ฉี่
ตรวจจาก เครื่องซาวครับ
โอ้เครื่องซาว
อ๋อต้องมีเครื่องซาว
มีเครื่องเครื่องซาวครับ
เป็นเครื่องซาวแบบที่ใช้กับคนไหมคะอ๋อ
ใช่ครับอันนี้เราก็แย่ไปที่
ที่ก้นของเขา
ใช่ครับพอแย่เข้าไปเสร็จแล้วก็ดูเครื่อง
อย่างนี้ต้องสัตวแพทย์หรือว่าเราทำได้เลย
ก็สัตวแพทย์ครับ
โอ้เย็นอันนี้คือหญ้าเนเปียนะครับ
ยาเนเปียสับ
ให้เช้าเย็นเหรอครับอาหาร
อ่าเช้าเย็นครับ
หญ้าเนเปียสับหญ้าเนเปียคือเป็นหญ้าต้นสูงๆที่บ้านของพี่นนท์ก็ปลูก
มีกลิ่นไหมคะ
เอ๊ะทำไม
มีอยู่ครับ
ขอขออนุญาต
ความขี้ดำวะกุ้ง
อืม
ฮะ อ๋อ
อ๋อต้องดูยันขี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
ถ้าอยากจะเลี้ยงเล่นก็คือก็อาจจะไม่ต้องถึงเกรดนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนเป็นเลี้ยงควายเนื้อแต่คือเลี้ยงเล่นก็ได้
แต่เกณฑ์นี้มันหาเกณฑ์นี้มันหาไม่ได้แล้วครับมันไม่มีแล้วครับ
ไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
อันนี้ก็คือเป็นระดับต้นๆของโลก
แกนแชมป์อะไรประมาณนี้
แกรนแชมป์
แกรนแชมป์
อ่า แกนชิงแกนอีกที
แกนชิงแกน
แกนชิงแกนโอ้โ
ตัวรถก็
คือ
ห
เป็นได้ครับทอฝัน
ทอฝัน
ตัวแรกเนี่ย
อ่าตัวที่เราไปดูตอนตัวแรกอืม
ใช่ใช่
อ๋อตัวนั้นคือได้แชมป์
ได้ครับแล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานก็หลายรอบแกนแชมป์เนี่ยมันคือที่สุดของประเทศ
ก็ ของประเทศ
แล้วเอาแกนแชมป์ของแกนแชมป์แต่ ละจังหวัดมาชิงกัน
อืม
ก็ชนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอยู่ที่นี่ มูลค่าก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลูกยังตัวละล้าน
ใช่อย่างนี้เคยมีแบบว่า เอ่อต่างประเทศมาแบบท้าประลองความสวยงามกับเราหรือยังอะคะ
ควายไทยสวยที่สุด
โอ้โ
ควายไทยสวย
ควาย
ห
ที่สุด
ไทยสวยที่สุด
อืม
ไก่ชนเก่งที่สุดเป็นของที่ต่างชาติอยากได้
อย่างเงี้ยถ้ารับผสมผมมีตัวผู้บิ๊กบิ๊กมาเลย
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ผมมีตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย
ครับ
อยากผสมตัวผู้ของพี่
ก็
ค่าผสม
ส่วนมากก็อยู่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน
เฮ้ยทำไมถูกจังอะ
ก็ไม่แพง ครับ
อ๋อ
มันเหมือนกับคนเล่นควายเนี่ยรักควายเหมือนกัน
ครับ
คือค่าผสมมันก็เหมือนกับค่าอาหารเฉยๆ
อืม อื
คือร่วมพัฒนา
ม
ช่วยช่วยกันอ่ะช่วยหาอาหารนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เข้ามาเอาไหมพี่มินี่คนละตัวคนห้าล้านเอง
ใช่ครับ ใช่
<laughs> คนละตัว
<laughs> เดี๋ยวรอพี่นนท์ถอยก่อนนะ
โอ้โห แหมปกติคือเขาไม่เห็บควายใช่ไหมถ้าควายข้างนอกเงี้ย
ใช่ครับอาจจะมีแต่นี้ไม่มี
ดูแลอย่างดีฮะ
ค่ะมีวัคซีนฉีดอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
วัคซีนทำปีละครั้งครับ
อืม
คอบวมปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อย
คอบวม
แต่แค่นี้เราดูก็ท้องใหญ่มาก
ก็
ใช่ครับ
มีลุ้นนะครับ
<laughs>
มีลุ้นมีลุ้น
เพราะว่ามีน้ำมีนวลขึ้น
อื
นี
พ่อ
ม
พอถ้ามันเปล่งปลั่งเนี่ยมีน้ำมีนวลปุ๊บเนี่ย มันโอกาสท้องสูง แต่ถ้าแห้งๆเหี่ยวๆ
อืม
ไม่ค่อยมีน้ำมีนวลอ่ะ ผมมองว่าไม่ท้องอ่ะ
แล้วก็การกินการกินเยอะด้วยใช่ไหมครับ
แต่ตัวนี้มีน้ำมีนวล โอกาสท้องสูง
อันนี้ปล่อยทุกวันไหมพี่เบิร์ต
ปล่อยควายปล่อยทุกวันครับปล่อยเช้าเจ็ดโมงแล้วพอตกเย็นนะจะปล่อยช่วงสี่โมงเย็นนะครับ
อ๋อปล่อยเช้าปล่อยเย็น
อืม
ใช่ครับ
เพื่อเหมือนไงปล่อยแบบเปิดหู เปิดตา
relax relax
relax
ให้เขาออกมาได้กินหญ้าได้นอนน้ำ
อ๋อนี่ไงมีน้ำด้วย
นอนน้ำ
ใช่ครับ
ควายชอบน้ำ
ชอบน้ำครับ
วัวแช่น้ำไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
ตัวชอบแดด
วัวชอบแดดอ่ะแล้วทำไมพี่เบิร์ตไม่เลี้ยงแบบ วัวพวกบราหมันอะไรตัวใหญ่ๆบ้างอะ
คือเราชอบควายมากกว่า
อ๋อความชอบล้วนๆ
มาลงแปลงนี้
อันนี้คือต้อนต้อนควาย
ใช่ครับ
โอ้โห ขี่เวฟต้อนควายนะครับ <laughs> แถวบ้านผมยังวิ่งไล่ควายอยู่เลย <laughs> ควายกลัวอะไรพี่เบิร์ต
คนนี่แหละ มันกลัวคนเลี้ยง
ควายกลัวคนเลี้ยงใช่ไหม
คนเลี้ยงเนี่ยฮึบเนี่ย เขาจะมีเขาเรียก
ลุกพลุดเลยมั้ง
เหมือนกับเสียงกระโชกหน่อย
อ๋อ
ต้องกลัวต้องดุ
ต้องเสียงดังไว้ก่อน
เสียงดังเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างกับผมเนี่ยผมจะไม่ให้เสียงดัง
นี่คือที่หนึ่งในฟาร์ม
ใช่ครับ เป็นลูกรัก
ยอด เป็นลูกรัก
ลูกรักครับ
ชนะเดิมพันเท่าไหร่นะครับ
อ่าวันนั้นน่ะได้คู่ชนเดิมพันห้าสิบล้านหกแสน